อุ้ยเห็นแล้วเห็นซ้ายแวบๆอ๋อยิงไม่ทัน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเฮียยิงไกลๆยังโดนอ่ะ ขนาดยิงไกลๆยังโดนเลย นี่ไงโดนมั่งโดนคืน <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายดีไหมครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Delta Force เหมือนเดิมนะครับ ปืนที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ จะเป็นปืนในตระกูล SMG ซึ่งทางช่องเรานะครับก็อยู่กับปืน AR มาหลายกระบอกกันเนาะวันนี้นะครับก็ถึงคิวของปืน SMG บ้างแล้ว ปืนที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือปืนที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือปืน MP7 ปืน MP7 นะครับจะเป็นปืน SMG ที่สามารถใช้ได้แค่คลาส Support นะครับและ stat พื้นฐานของปืนนะครับค่อนข้างถูกใจผมมากเลยนะ damage ของปืนนะครับอยู่ที่ 20 ซึ่ง damage ของปืนนะครับแรงพอกับ AR บางกระบอกเลยเนาะส่วนเรื่องของระยะนะครับก็คือ 20 เมตร การควบคุมเนี่ยผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปืน submachine gun เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเน้นแต่งแบบยิงไม่เล็งเนาะและอีกค่าหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือการบังคับค่าของการบังคับนะครับยิ่งเยอะเนี่ยจะทำให้ตัวละครของเรานะครับ aim down sight ปืนได้เร็ว แล้วก็ sprint to fire ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ sprint to fire คืออะไร sprint to fire นะครับหลังจากที่เรากด sprint นะครับตัวละครของเรานะครับมันจะยกปืนขึ้นมาเตรียมพร้อมยิงได้เร็วยิ่งขึ้นเนาะค่าต่อมานะครับก็คือเรื่องของความแม่นยำเรื่องความแม่นยำของปืน MP7 นะครับจะอยู่ที่ 68 ซึ่ง 68 เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับปืนเริ่มต้นที่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยเนี่ยถือว่าตัวปืนเนี่ยค่อนข้างเกาะกลุ่มมากๆเลยนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คืออัตราการยิง อัตราการยิงของ MP7 นะครับจะอยู่ที่ 950 ซึ่งปืนเนี่ยครับยิงโคตรเร็วเลยนะครับแพ้เวกเตอร์อยู่แค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวผมชอบ MP7 มากกว่าเวกเตอร์เนาะ เดี๋ยวเรามา test ปืนกันนะครับ ก็ยิงหัวประมาณ 4-5 นัดก็แตกแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่ ส่วนการยิงแบบเล็งนะครับ recoil ก็ ส่วนตัว recoil ก่อนแต่งเนี่ยก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ <laughs> อันนี้จะยิงแบบไม่เล็งนะครับ จะดูกลุ่มกระสุนเนาะ สังเกตว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยค่อนข้างเกาะกันมากเลยนะครับ ถ้าเอาไปแต่งเนี่ยผมว่ายิงได้ง่ายกว่านี้เยอะๆมากๆเลย ซึ่งเซตที่ผมจะนำไปลงนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ได้กะว่าจะเล็ง scope นะครับแบบกะว่าจะไม่ได้ aim down sight เลยคือจะ hip fire ยิงอย่างเดียวนะส่วนตัวผมแนะนำให้เปลี่ยนปลายกระบอกปืนที่ผมใช้นะครับให้ใส่เป็นที่เก็บเสียงนะครับ ถ้าเราใส่ที่เก็บเสียงครับจะทำให้เราบวกศัตรูเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะ จะทำให้เราเนี่ยวิ่งได้พลิ้วขึ้นและศัตรูจะจับทิศทางของเรานะครับได้ยากขึ้นเนาะ จะทำให้เราวิ่งบวกได้มันยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนค่าที่เปลี่ยนไปหลังจากแต่งปืนนะครับ ก็มีเรื่องของการควบคุมนะครับที่เพิ่มมาจาก 55 เนี่ยเป็น 57 บวกมาแค่ 2 นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องการควบคุมเนาะ ส่วนเรื่องการบังคับก็ 67 ขึ้นมา 82 นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมเน้นเนาะ ก็เลยต้องใส่เข้าไปเยอะๆหน่อย ส่วนเรื่องความนิ่งนะครับ จาก 44 ลงมา 32 อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ส่วนค่าความแม่นยำนะครับ 68 ขึ้นมา 96 คืออีก 4 หน่วยก็จะเต็ม100เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นปืนที่เกาะกลุ่มมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่า hip fire ยิงเนี่ยโคตรนิ่ง โคตรตรง โคตรมันสำหรับปืนนี้นะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับอยากลองเล่น loadout ที่ผมแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ด loadout ไว้ให้เพื่อนๆนะครับที่ใต้ description เพื่อนๆก็สามารถก๊อปโค้ดแล้วก็ไป import เล่นได้เลยนะครับ พูดมาขนาดนี้ครับเพื่อนๆอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ ผมมี gameplay ของปืน MP7 ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยผมยิงไป 150 ตัวบวกๆเลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ ผมขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด sub ให้ผมเนี่ยกด sub ให้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ กดกันหรือยัง ถ้ากดแล้วไปรับชมคลิปได้เลยครับ คลิปนี้ผมขอข้าม stage แรกนะครับ เพราะว่าผมเข้ามากลางเกมเนาะ เข้ามาปุ๊บ stage แรกก็โดนยึดไปแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ stage ที่ 2 ได้เลยนะครับ อะไรคือการที่เข้ามาแล้วก็ stage 2แตก กูงง <laughs> มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอวะ เอาจริงถึงแต่งแบบไม่ได้ไว้เล็งก็มันก็ยังพอเล็งยิงได้อยู่นะ แต่ของจริงก็คือการยิงแบบไม่ scope อะปืนเนี่ย แน่จริงก็กันมาดิดันมาดิ <laughs> กลายเป็นว่ายิงแบบไม่ scope แม่งแม่นกว่าอีก มาช่วยก่อนไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งล้ม อุ้ยโคตรเอาอะปืน ไปไหนดีวะเนี่ยกู <laughs> โอ้ปืนแม่งโคตรแม่นเลยว่ะ อย่างแจ๋วไอ้ที่นี้ไม่ต้องวิ่งขี้ซุ่มขี้หลอย เหยียบตรงต้องเหนื่อยหน่อยอะถ้ากูยืนอยู่ตรงเนี้ย เหยียบใหม่แล้วยิงอะชุบยิงอะชุบเนี่ย โอเคดียังเจอเป็นบอทเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่บอทน่าจะล้ม <laughs> เกือบ ดีแล้ววิ่งหลบทัน มันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะหมอมีสโมกเนี่ย เล่นดีๆมันก็ OP อยู่นะ ยิ่งด่านเนี่ยที่มันไม่มีพวกยานไม่มียานพาหนะมาคอยกดหัวหมอ เพราะว่าหมอมันก็ขี้โกงนะเนี่ย พวกแรงแน่นอนมันไม่ค่อยเล่นหมอกันนะชอบเล่นแต่แอ็กซ์แต่ว่าพอเริ่มมาแรงแบบแรงสูงๆอย่างเงี้ย แม่งเริ่มเจอหมอเยอะแล้ว แต่เกมนี้เรื่องแรงก็คงไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกมั้ง เพราะว่าผมแรงสูงสุดแล้วมันก็ยังเจอแรงที่แบบต่ำๆอยู่เลยอะยังเจอไม่ใช่ดิ อ๋อแป๊บนึงนะ หมายถึงว่าผมแรงสูงแล้วล่ะแต่ผมก็ยังเจอคนที่มันเล่นแปลกๆอยู่เลยอะไม่ใช่บอทด้วยนะ ยิงไปกี่ตัววะเนี่ยโคตรเพลินเลยปืนนี้ มาดิมาดิมาดิ มึงต้องเหนื่อยหน่อยไหมวะไอ้เหี้ยเจอกูอะ
Almost got blown up!
โคตรแจ๋วเลยว่ะเพื่อนเอากล่องพยาบาลมา
Do something while it lasts! Take a strong dose.
มันไม่กล้าวิ่งมาเว้ย <laughs> พูดผึ่งก็โดนเลย โอ้ย กะว่าอยู่แล้วมันต้องมีตัวมาวิ่งข้างหลัง ไม่น่าเลยกูตายฟรีเลย ถึงจะแต่งปืนนี้มายิงแบบฮิปไฟก็คือนะแต่ยังไงก็ติดซูมอยู่ดีอะติดกดเล็งตลอด <laughs> มันชินนะเนาะไม่ค่อยได้เล่นปืนที่แบบยิงแบบฮิปไฟแม่นๆเท่าไหร่อะ ด้วยการที่มันเป็น SMG ด้วยมั้ง มันก็เลยแบบ recoil มันก็เลยไม่ได้หนักอะ ไม่มีเว้ยในท่อ ไม่มีหนู หน่วยกำจัดหนู เข้าตรง B2 ดีกว่า ไม่มีศัตรูเลยเว้ยทีมแข็งอยู่เนี่ยแล้วทำไม stage แรกมึงเจาะง่ายจังวะ อู้ยิงฟรียิงฟรี ของฟรีชอบเลย
Draw in the curtains!
มึงต้องเมาควันหน่อยอะ ไม่บึงก็กูเนี่ยแหละ โอ้ยเหี้ยเชี่ยมเอ้ยอย่าเพิ่งล้มไอ้หนุ่ม ไอ้เหี้ยแต่กูล้มแทน ส้นตีนที่สุด แล้วหมอยืนกันเต็มเลยนะไม่มีใครมาดึงสักคน เหี้ยมันน่ากำหมัดแท้ๆ
Try not to get yourself hurt, all right?
ไปตื่นแล้วก็ลุกไปยิง
Attention to our objective.
ใครมันเจาะ B2 วะมีอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ในนั้นแน่เลย มันคือจุดนี่เลยนะจุดหมาชิบหายจุดหมางมากๆเลยตรงเนี้ย ใครเล่นฝ่ายบุไงก็ต้องมายืนจริงๆเลยตรงเนี้ย กูว่าแล้วเชียว ว่ามึงต้องเจาะมาจากทางนี้ ดูสิวางจุดเกิดไว้หรือเปล่าอุ้ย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  อ๋อ มองไม่เห็น ตายฟรีเลยกู อย่าใช้คำว่าตายฟรี ใช้คำว่าตายโง่เลยดีกว่า ก็รู้ทั้งรู้นะว่ามันต้องดีประมาณนั้น แล้วทีมไม่มีใครเล่นรีคอนเลย
Hang in there! The dog's coming!
เฮ้ยท่าตายโคตรเท่ ถือว่าหายกันแล้วกัน เดี๋ยวต้องลองฮิปไฟไกลๆดูหน่อยวะมันจะแบบ เอ้ย จะกด F จะกด Finish Move กดไม่ได้ มันหันข้าง
Smoke screen!
โอ้โห พี่ก็มาเยอะกันเกิน เดี๋ยวจะพยายามยิงแบบไม่เล็งนะ แต่งปืนมาเพื่อยิงแบบไม่เล็ง แต่เล็งไม่หยุดเลย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
โอ้ย นี่ไงล่ะ แหมพอวาเล่น SMG มันก็ดีนะ มันวิ่งเร็วดีอะ แต่ใน Delta Force ก็ AR มันก็เถื่อนอยู่อะ <laughs> มันเถื่อนกว่า มันยิงง่ายกว่าดีกว่า น่าจะบอทให้เมื่อกี้ ยิงหาอะไร มิสไซล์
Take some cover!
โอ้ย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  <laughs> ขอบคุณมากเลยที่เป็นบอท มา มึงวิ่งมากันเรื่อยๆเลยบอทอะชอบ จะขอสกอร์ฟรี โอ้โห อันนี้น่าจะไม่ใช่บอทแล้วล่ะ อุ้ยมันใช้ปืนนี้ยิงด้วย น้อยคนจะใช้เนี่ยปืนเนี้ย แม่งแรงดีดโคตรโหด ล้มอีกแล้วไม่ใช่เวลามานอนไหม ไปบวก กูฮิวให้ด้วย ทีนี้เพื่อนแม่งเสือกแข็ง มันวิ่งอย่างนั้นเลยเหรอวะ มันวิ่งแบบไม่กลัวเกรงเลย มีคนเล่นรีคอนสักที
Enemy is attacking one of our objectives.
<laughs> รู้จักหนอนเปล่าไอ้หนุ่มนี่ไงเฮียหนอนเลยหนอนส้นตีนดิ ยิงขี้หักเลย เฮ้ยเหลือ200แล้วเว้ย
Form new defensive lines and keep the enemy out.
แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว
The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
มันวิ่งมาจากทางไหนอ๋อรู้แล้ว อุ้ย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  โอ้โห นี่แค่แต่งแบบเล็งได้นี่จะขนาดไหนวะเนี่ยปืนเนี่ย ถ้าแต่งรถรีคอยตอนซูมนะน่าจะเอาเรื่องอยู่อะ
The enemy is attacking objective Bravo 1.
ไม่ชินจริงๆหรอกับการ
Past the halfway point of the operation.
ยิง hip fire อะถึงปืนนี้มันจะดีก็เถอะแต่ว่าชินกับการเล็งไง
It's not over yet.
เล่นเกมยิงแต่ละเกมก็ hip ก็ scope ยิงตลอด โอ้ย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  ไปเกิดไกลๆหน่อย ฮิฮิวหลบ ติดอะไรวะมีที่เหยียบตรงนี้ด้วยเหรอ กะจะตบหมอก่อนแล้วค่อยยิงไอตัวข้างล่างอีกทีหนึ่ง เหลือ170ยังไม่เสียไซส์ เฮ้ย
Stop them from taking this sector at all costs.
สปอนปุ๊บโดนยิง คืออะไร โอ้ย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 1-1ไม่ชอบว่ะชอบลุม นี่ไงบอกแล้ว1-1ไม่ชอบชอบลุม
The enemy is attacking objective Bravo 2.
B2 โดนเจาะ
Our objective is here.
โอ้ยแล้วลงอย่างเร็วอะ แสดงว่าอยู่กันหลายตัว แต่พอมันใกล้ไป มันก็วางเมาส์ไม่ทันเหมือนกันวะ เนียนมากมั้งเปรต
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เดี๋ยวเช็คซ้ายก่อน ว่าแล้วว่ามันต้องมีซ้ายอะ ถ้ามันไม่เข้าตรงนี้มันก็เจาะตรงไหนไม่ได้หรอกตรงกลางเพื่อนยืนเยอะขนาดนั้น
Get some shade.
The enemy is attacking one of our objectives.
มาดิมาดิยิงทะลุควันอะ รู้จักป่ะเฮียแฮกอะ
The enemy has cleared objective Bravo 1.
ก่อกลุ่มเอาเรื่อง มาดิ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  ตอนนี้พูดไปอยู่คำเดียวแล้ว
Bravo 1 was captured by enemy forces.
โอ้ ยิงไม่โดนโอ้ข้างหลังก็มีโอ้ เลือดไม่เติมไอ้พวกนี้ พอไม่เล็งแล้วก็วางเป้าไม่ถูกเว้ย <laughs> ถ้าใครที่แบบยิงฮิปไฟเก่งๆสงสัยคงจะชอบอะปืนเนี่ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
เอ้ยมาดีหมอ อ้าวไม่ได้ดู B1 โดนไปแล้ว อุ้ยเห็นแล้วเห็นซ้ายแวบๆอ๋อยิงไม่ทัน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเฮียยิงไกลๆยังโดนอ่ะ
Be advised,
ขนาดยิงไกลๆยังโดนเลย
enemy troops are attacking objective Bravo.
นี่ไงโดนมั่งโดนคืน <laughs> เออเว้ยฮิปไฟแม่งแม่นจริงปืนนี้ อย่างว่านะเหลืออีก 4หน่วยจะเต็ม100
Enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
ถ้าเป็นเกม Call of Duty นะปืนลูกกระสุนแม่งเหินแล้วล่ะ เหินไปไหนแล้วก็ไม่รู้
Enemy troops are attacking objective Bravo 2.
โอ้ย 90ได้อยู่นะ ทีมเล่นโหดอยู่ นี่คือยังไม่ได้ดูสกอร์เลยนะว่าตัวเองเท่าไหร่กะว่าจะดูทีเดียวเลย ตอนใกล้ๆจบ โอ้ย timing
Enemy troops are attacking objective Bravo 2.
จะโดนเจาะไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมกดผมไม่ได้มองนะ ผมติด <laughs> เหมือนเพื่อนๆชอบบางคนชอบกด reload ลูกกระสุนนะผมก็ชอบกดดู scoreboard แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้มองนะ ผมก็กดปุ๊บๆขึ้นมาดูเฉย อ่าฮะอ่าฮะ เอาว่า50 50กันให้อยู่ ถ้าโดนยึด stage ต่อไปจะได้สบายหน่อย <laughs> มันจะได้กันไม่กี่ตัว เหมือนได้ยินเสียงทางขวาเลยเว้ย นอนทำเชี่ยอะไร
We've lost control of the objective.
เอาวะมายึด B1 คืน
Requesting beacon here. Over.
เออมาช่วยหน่อยมาช่วยกันหน่อย B2 ช่างมันเอา B1 คืน
Combatants
คือถ้าเพื่อนเลยมันเล่นกันดีๆนี่ stage นี้น่าจะจบแล้วล่ะถ้ามันเล่นกันดีๆนะ
Smoke screen.
The enemy is faltering.
เพราะ B1 มันกันง่ายอยู่อะ
Attacking.
โอ้โหศัตรูก็ต้องยิงไอ้เหี้ยเพื่อนก็ต้องดึง <laughs> ปักไข่ เอ้ยกดปิด
Strategic beacon deployed. Smoke screen incoming.
น่าจะเสียเว้ยเฮ้ยดูจากทรงแล้ว เพื่อนมันไปไหนหมดวะเนี่ย
Bravo 2 has been neutralized. Hurry up.
อ๋อไปยึด B2
Defend this sector,
เอาให้อยู่เอาให้อยู่ หลายนาทีแล้วขี้เกียจ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ให้มันจบๆไปเหลือ30 กว่าตัวเองการให้อยู่
Bravo 2, moving on.
โอ้วายเยอะจัด มันวางจุดเกิดไว้ตรงนี้เลยเว้ย ถ้ามีโอกาสต้องวิ่งมาเจาะ เฮ้ย20 กว่าตัวเอาให้อยู่ แล้วใครเขาวางวะเนี่ย โอ้ B2 โดนเจาะแล้วแล้วกูเอ้ยกูวิ่งมาผิดทางด้วย โอ้โหเสียไซส์กู ระทมชิบหายเลย คนนี้กูก็สุดๆแล้วนะเนี่ย โอ้เสียไซส์ ทีมเนาะทีม
Medic! I need help!
<laughs> จะดึงขึ้นอยู่แล้วเชียว แหมเกิดจุดนู่นดีกว่า
Defend this sector, whatever it takes. We're running out of time. Hurry up.
สกอร์ missile 2,200ไม่พอแฮะได้แค่ missile ลงลูกเดียว จุดเกิดไม่พอจริงด้วย เอาไปยิงอีกทีนึง
Strategic beacon ready to deploy.
คือข้อเสียของผมนี้คือชอบลืมใช้ skill ตลอด
Do not let
แล้วเป็นคนที่ยิงเยอะนะ สกอร์เยอะนะ ที่1ที่2ที่3ที่4ตลอด แต่ชอบติดลืมใช้ skill โอ้ย อันนี้ไม่ได้อวดนะ อันนี้กำลังด่าตัวเองอยู่นะ คือเกมนี้ยิงเยอะไปก็ใช่ว่าจะชนะนะ มันเล่นเป็นทีมอ่ะ มัน one man show ไม่ได้หรอก ไหวปะไรปะยิงเก่งแค่ไหนเฮีย1ต่อ5 1ต่อ6งี้ สู้ได้เหรอ
Smoke screen incoming.
เอาจริงๆไม่ควรที่จะพุดออกไปไกลขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าไซส์มันโดนเยอะจริงๆมันวิ่งกลับมาไม่ทันนะไอ้ที่มันอยู่ซ้ายสุดใน minimap อะเพื่อนๆเห็นไหม อันนั้นคือ <laughs> มันไกลไปนะ มันควรจะอยู่ในช่องกลางๆดีที่สุด กันอยู่ไหมในทางขวาโอ้ไม่น่าอยู่แล้วล่ะ โถมา 5-6 ตัว
Secure our last sector.
เพื่อนเล่น recon ทำไมเพื่อนไม่วางจุดเกิด ขี้เกียจวิ่งไกลรู้เปล่า ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา เก็บค่าที่เก็บค่าที่หน่อย โอ้ยไม่น่าออกไปเลย คิดว่าจะโผล่ไปหน่อยเดียวซะอีก เจอ P90 ยิงขี้หักเลยกู
The situation is critical.
ขี้เกียจรอเพื่อนเกิด
Defend at all costs.
ปลาไม่ขึ้นมีอีกทู เอ้ยถือมีด
Smoke screen incoming.
<laughs> เริ่มโลกละเริ่มโลกละ สีโดนจ่อแล้วเว้ย เอาไงดีวะ
Smoke barrage ready.
ใช้ skill ดีไหมวะ ใช้ไปไม่เป็นไร
Missile strike. Coordinates set.
เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ไม่ใช่อะไรหรอก
Guided missiles launched.
โอ้เหมือนจะใช้เร็วไปด้วยนะเนี่ย อ๋อไม่คุ้มเลยได้ตัวเดียวเอง missile ใช้เร็วไปหน่อย
The enemy is on their last
อ๋อโอเคโดน missile ศัตรู พลาดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนน่าจะมีอยู่
Our last sector, whatever it takes.
เอ๊ะมันเจาะเข้าไปข้างในแล้ววะ
This way!
บอกแล้วไงว่าเข้ามาตรงนี้ต้องขอเก็บค่าที่อะ ไม่เข้าใจเหรอ โอ้โหเจ็บจัดเลยวะ
You've looked better, mate.
ลุกขึ้นมาช่วยกันก่อนไอ้หนุ่ม
Healing in progress. I'm here for you.
ดีคอนด้วยเมื่อกี้มึงวางจุดเกิดใช่ไหม
Hold it at all costs.
เพื่อนมันไม่มีใครมี missile เลยเหรอวะเนี่ยมันยิงกันรัวๆเลยนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ มึงต้องยิง missile แล้วที่2ที่3อ่ะ โดนเจาะทางขวากูกันซ้ายแม่งมาขวา โอ้โห ทีมทำอะไรกันเนี่ยกูก็สุดๆเลยนะเนี่ย ไอ้แค่ตานี้เนี่ยมั่นใจเลยยิงเกิน100ตัวแน่นอน แล้วมึงมาวางไอ้นี่ตรงนี้ทำไมเนี่ยโอ้โห ไปเพื่อไปช่วยหน่อย โหมึงดูดิกูยิงขนาดนี้ นี่คือสุดๆอะนะ ห่วยเอ้ยสมควรแพ้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับถึงเกมนี้ก็แพ้แต่ก็สนุกนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ยิงกี่ตัวเนี่ย152โอ้โหยังแพ้กูจะเหลือจะเชื่อ
I be staying outside, yeah, so I don't think about life, yeah. Can you send me a light? 'Cause I can't take it, I can't take it.